สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมานำเสนออาหาร บ้านนอกบ้านนา จานเขาออกนี้ก่อน วันนี้จะมานำเสนออาหารอีสานนะคะ หน่อไม้ค่ะ ดอกกระเจียวค่ะ อันนี้เห็ดขมนะคะ แล้วก็แตงกวาค่ะ วันนี้ก็โซเลกับยาย โซเลอวดอ้างอาหารเมนูกินกัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิกินหน่อมงหน่อไม้ เขาว่า เออ สิกินหน่อไม้คือกันล่ะ สิเฮ็ดแบบว่า น้ำพริกกะปิ อันนี้น้ำพริกกะปินัวๆ น้ำพริกกะปิ มื้อนั้นบอกว่าสิมาวิว เห็ดขมกินกับน้ำพริกกะปิให้เบิ่ง อย่าเพิ่งอยากเด้อ ให้ฉันวิวก่อน นี่นะคะ ดอกแบบว่าเพอเวอร์พาวา อ้วรัวอยู่นะ เรากินอย่างนี้เลยค่ะ โอ้ เว้าบ่ทันแล้ว ก็เลยอวดกันเรื่องแนวกิน ก็เลยบอกว่ามื้อนี้สิกินน้ำพริกกะปิ แจ่วหน่อไม้ เห็ด ดอกกระเจียว เพิ่นก็ว่า โอ๊ย สมพอดอกจั่งอ้วน หั้นกินหลายปานนี้ ข้อยก็ เอ๊ะ เอ้า กินผักก็สิว่าเนาะ ถือว่าเป็นผักนะคะ เป็นประเภทผัก เห็ดขมเป็นยาระบายเด้อจ้า หน่อไม้ เพิ่งเคยกินดอกกระเจียวแจ่วน้ำพริกกะปิ กินอันนั้นก็อ้วน กินตอนก็ว่าสิอ้วน กินผักว่าสิอ้วน ก็จะใส่กันกินหยัง แต่ว่าถ้าบ่ให้กินก็น่าสิลงแดง แตงกวา อร่อยมาก เบิ่งดอกเห็ดขม หมดแล้วนะ เออ หมดแล้ว หมดป่า ฝนตกมาก็สิเป็นเห็ดอื่นแล้ว ไม่ขมนะ พอต้มแล้วมันขมออก แล้วก็กินเขาทีหลัง แซ่บไหม แซ่บฮะ กินไปค่ะ อย่าได้แคร์ น้ำหนักขึ้นลดทีหลัง โอเค มื้อนี้มาอ้างแค่นี้ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อ